หวงความโสด ไม่คิดแต่งงานมีลูก ภาพล่าสุดเจมณฑล อายุเลยเลขสี่ แต่ทำไมงานดีพรีเมียมเกินใครๆมองได้ไม่มีเบื่อ เจมณฑล จิรา ดารารุ่นใหม่ยังต้องหลีกทางให้ เรียกว่าเป็นนายแบบในตำนาน นักร้องขวัญใจเด็กแนวในยุค เก้าสิบ เจมณฑล จิรา กับภาพปัจจุบันที่ดูยังไงยังไงเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ความหล่อใสสไตล์หวานๆ ความเท่ผสมคูลสุดลงตัว และดูเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดยังเป็นภาพจำสำหรับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ สมัยกระโปรงบานขาสั้นก็มีปาน ไม่ได้โสด มีแฟนตลอด แต่ไม่ได้เปิดตัวและจะไม่แต่งงาน ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่เราก็เก็บเอาไว้ ก็ไม่ได้โสด แต่ไม่ได้เปิด มีแฟนมาตลอด แต่ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้จดทะเบียน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ ส่วนตัวผมคิดว่าจะไม่แต่งงาน อันนี้เราก็ไม่อยากจะพูดว่ามีหรือไม่มี แต่เราคิดว่าเรายังไม่พร้อม ยิ่งพอเราทำงานเยอะๆ เรายิ่งรู้ว่าเราไม่พร้อมที่จะมีตรงนั้น เจไม่ค่อยเชื่อด้วยแหละครับ แต่เราคิดว่าการที่เราจะอยู่เป็นคู่กันก็มีประโยชน์หลายๆอย่าง ยิ่งพออายุมากขึ้นแล้ว เราเลยไม่ทราบว่าอีกสิบปีเราจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ แต่ตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีผมยังไม่คิด ผมยังไม่พร้อม และมีอะไรที่เราอยากจะทำอีกเยอะ รู้ว่าใช้ชีวิตคู่แล้วเราจะมีความรับผิดชอบ เราจะเห็นหลายๆคนที่เราทำงานด้วยกัน พอเขาถึงวัยนี้ จะไม่ค่อยเห็นคนที่จะมาเริ่มทำงานอย่างเราจะเริ่มมีโปรเจกต์ เพราะเขาก็มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบกับครอบครัว ไม่มีลูกแน่นอน บอกโลกมีปัญหาเพราะคนเยอะเกินไป ควรมีลูกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะมีได้ เรื่องลูกนี้แน่นอนเลยว่าไม่มี ถามว่าแฟนเข้าใจไหม เขาก็ต้องเลือก เราก็ต้องเลือก มันไม่ได้ยากก็จริงๆ อย่างที่บอกว่าปัญหาของโลกหลายๆอย่างมันมีเพราะคนเยอะเกินไป การที่เรามีลูกก็เป็นคนก่อปัญหา ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ควรจะมี คนควรจะมีลูกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะมีได้ โดยเจมณฑลได้เข้าประกวดโดมอนมินิประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศ หลังจากนั้นเมื่ออายุ สิบสาม ปี พจน์อานนท์นำมาขึ้นปกนิตยสารเธอกับฉัน ฉบับวันวาเลนไทน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงมีงานถ่ายแบบและโฆษณาเข้ามา พร้อมกับออกรายการเกมโชว์ และเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ได้แสดงละคร โดยปัจจุบันเป็นดีเจ และเปิดค่ายเพลง สมุทรปราการซาวด์ และล่าสุดก็ได้มีข่าวกับสาวนทพนายางกูล